สวัสดีนักเรียนนะครับวันนี้ครูก็จะมาเฉลยโจทย์ ในชั้นม.2 เล่ม1นะครับแบบฝึกหัดที่ 2.3 ขอไข่นะครับหน้า 86 นักเรียนเปิดหน้า 86 นะครับเป็นข้อ 1.5 นะครับ เขาบอกว่าจงหารากที่2ของ 6,084 นะ โดยการแยกตัวประกอบ นะครับเพราะฉะนั้น หลักการก็ยังคงเหมือนเดิมนะนักเรียนต้องเอา 6,084 เนี่ยไปตั้งหารสั้นนะเพื่อจะแยกตัวประกอบมาว่ามันคืออะไร นะครับ 6,084 นะ ก็จะเห็นว่าลงท้ายด้วยเลข 4 ซึ่งเป็นเลขคู่นะก็แสดงว่า 2 หารลงตัวถูกไหมหารแล้วจะได้ผลลัพธ์เป็น 3,042 นะครับ หลักหน่วยเป็นเลขคู่แล้วนะคือเป็นเลข 2เลยก็เอา 2 หารเลยนะ2 หาร 3,042 ได้ 1,521 นะครับซึ่งเป็น เลขคี่แสดงว่า2หารไม่ลงเลยก็นึกว่าเอ๊ะเลขอะไรที่มัน2ที่มันจะหาร 1,521 ลงนะปรากฏว่า คือแม่3หารลงเพราะอะไรเพราะว่า1บวก5บวก2บวก1นะครับหลักการ ว่า3หารลงไหมเรียนจำได้ไหมเอาเลขโดดมารวมกันนะครับ1บวก5เป็น6 6บวก2เป็น8 8 1เป็น9ครับ เนี่ยบวกกันเป็น9นะครับ ก็แสดงว่า3หารลงนะก็เอา3หารเลยได้507ครั้งนะ507ครั้งแล้วก็เอาแม่3ซ้ำอีกทีหนึ่งเพราะว่า5บวก0เป็น5 5บวก7เป็น12แสดงว่า3หาร12ลง3ก็จะหาร507ลงด้วยนะครับก็เอา3หารเลยก็ได้169นะ ซึ่ง169เนี่ยคน ไม่รู้จำได้หรือเปล่านะ ก็คือ13คูณ13นะครับจะได้169นะอันนี้ก็ถ้าจำได้ก็จะดีนะควรจำให้ได้ด้วยนะครับเพราะ69คือ13คูณกัน2ตัวนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น 6,084 ก็จะแยกเป็นตามนี้เลยนะครับ2คูณ2คูณ3คูณ3คูณ13คูณ13นะครับก็ได้ที่ครูเขียนมาตรงนี้นะครับ ก็จับคู่นะพยายามจับคู่แต่ว่าเอางี้ก็ได้นะเอางี้ก็ได้ นะมอง2คูณ2เป็น2กำลัง2มอง3คูณ3เป็น3กำลัง2มอง13คูณ13เป็น13ยกกำลัง2แล้วนักเรียนก็ ใช้สูตรเลขยกกำลังนะครับ เอ๊ะรู้กันหรือเปล่า นะ คือถ้าเลข นะถ้าเลขฐานเนี่ย นะ มันยกกำลังเหมือนกันเห็นไหม เลขฐานเนี่ยยกกำลังเหมือนกันคือยกกำลังสองหมดเลยนะเราสามารถที่เอาฐานมาคูณกันได้ นะแล้วครอบวงเล็บยกกำลังสองตัวเดียว นะครับ ก็มองเป็น2คูณ3คูณ13แล้วก็ทั้งหมดยกกำลัง2อย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือใครจะจับคู่อย่างนี้ก็ได้นะ2คูณ3คูณ13อันนี้คือชุดหนึ่งแล้วก็อีกชุดหนึ่งก็คือ2คูณ3คูณ13พอมองเป็น2ชุดแบบนี้ก็ได้นะแล้วยกกำลัง2ครับซึ่ง2คูณ3เป็น6นะ6คูณ13ก็จะเป็น78นะก็เป็น78ยกกำลัง2แต่มันจะมีคู่บัดดี้อย่าลืม78มันก็ต้องมีอะไรลบ78นะครับเพราะว่า2ตัวนี้ไม่ว่าจะเป็น78หรือลบ78ยกกำลัง2ก็จะได้6,084ครับเท่ากัน นะครับ ซึ่งเลขที่มันยกกำลัง2แล้วได้6,084ก็คือ เรียกว่าเป็นรากที่2นั่นเอง เป็นรากที่2ของ6,084นั่นเองก็คือสรุปก็คือเพราะฉะนั้นนะรากที่2ของ6,084ก็คือ78กับลบ78นั่นเองคือค่าที่เป็นบวกกับค่าที่เป็น ลบอันนี้ก็เป็นคำตอบนะครับโอเคนะครับสวัสดีครับ